สวัสดีนักเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะเข้าเว็บเหมือนเดิมนะคะ code.org เมื่อเข้าแล้วให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เลื่อนลงด้านล่างสุดนะคะ ก็เลือกที่การเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะ จากนั้นค่ะเข้าเหมือนเดิมเลยไปที่รูปผึ้งนะคะ รูปผึ้งนักเรียนนะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราจะเข้าสู่คอร์สที่ 2 ที่เป็นแม่มดสีเขียวนะคะ อ่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะลองเปลี่ยนเกมบ้างนะ เราจะทำในบทที่ 8 นะคะ นักเรียนเลื่อนมาบทที่ 8 เลยผึ้งนะคะนี่ให้เห็นกันไปผึ้งนะคะลูปนะคะผึ้งลูปนะคะ เป็นข้อ 1 ของบทที่ 8 นะคะ กดลงไปให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะให้ผึ้งนะคะ เก็บน้ำหวานแล้วก็นำน้ำหวานเนี่ยไปทำเป็นน้ำผึ้งนะคะ2 step step แรกคือถ้าผึ้งนะคะเขาไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้เนี่ยมันยังไม่ใช่น้ำผึ้งนะ มันต้องไปผ่านกระบวนการก่อนถึงจะกลายเป็นน้ำผึ้งได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยผึ้งเนี่ยเก็บน้ำหวานกันนะอ่ะวิธีการนะคะ มันจะมีปากสีชมพูนะคะ ปากสีชมพูตรงนี้ก็คือเราจะทำซ้ำนะคะ ในสิ่งที่อยู่ข้างในปากเป็นจำนวนครั้งตามที่กำหนดอ่ะให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ บล็อกสีม่วงตรงนี้นะคะ คือ1/7บล็อกแปลว่าอะไร แปลว่าห้ามใช้คำสั่งเกิน7บล็อกนั่นเองนะคะ ตอนนี้คือมี1บล็อกแล้วก็คือตัวสีเหลืองนะคะคำว่าเมื่อเล่นนั่นเองนะทีนี้เราลองก่อนนะคะ เราคุ้นเคยกันแล้วว่าตัวปากเนี่ยจะทำสิ่งที่อยู่ข้างในซ้ำถูกต้องไหมคะทีนี้เราลองแบบปกติก่อนเราก็จะไปข้างหน้านะคะ ไปข้างหน้าให้ถึงดอกไม้ ถ้าไปข้างหน้า1อันคืออยู่ด้านหน้าดอกไม้นะคะ เราต้องให้ผึ้งเนี่ยเดินทับดอกไม้ไปเลย เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องเดินหน้า2ครั้งนะคะ แล้วก็เมื่อทับดอกไม้แล้วก็เก็บน้ำหวาน มีเลข1ที่ดอกไม้นะคะ เลข1แปลว่าเก็บ1ดอกนะคะ ถ้ามีเลข4ก็คือเก็บ4ดอกถัดมาเราก็เดินไปอีกดอกหนึ่งนะคะ เดินให้ทับนะคะ เดินให้ทับดอกไม้นะคะ แล้วก็เก็บน้ำหวานแบบนี้ทีนี้นักเรียนเราสังเกตก่อนนะ เรายังไม่ไปต่อนะคะ เราจะสังเกตว่าตรงนี้มัน7/7บล็อกพอดีใช่ไหมจริงๆแล้วค่ะครูโมเคยบอกว่าโปรแกรมเมอร์มี2แบบ โปรแกรมเมอร์ที่ดีคือทำภารกิจสำเร็จ แต่โปรแกรมเมอร์ที่เก่งนะคะ คือโปรแกรมเมอร์ที่สามารถใช้ชุดคำสั่งได้น้อยๆนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าชุดคำสั่งของเราเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีทั้งหมด2ชุดถูกไหมมีส่วนที่ซ้ำกันคือแบบนี้ ไปข้างหน้าไปข้างหน้าเก็บน้ำหวาน ไปข้างหน้าไปข้างหน้าเก็บน้ำหวาน เราจะเห็นว่าเขาซ้ำกัน2ชุดแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอา1ชุดเนี่ยมาใส่ในปากสีชมพูนะคะ เราซ้ำกัน2ชุดถูกไหมเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข2นะคะ ค่าเท่ากันไม่เชื่อลอง เขาก็จะทำสิ่งที่อยู่ในปากซ้ำกัน 2 ครั้ง ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวโค้ดเนี่ยประหยัดโค้ดได้อีกตั้ง 2 บล็อกเองนะคะ อ่ะ ไหนลองดูข้อถัดไปสิ แบบนี้ก็คล้ายคลึงกันนะคะ นี่ครูโมจะปล่อยให้เด็กๆลองทำเองนะ ข้อ 2 ทำเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ดอกไม้ 4 ดอกนะคะ ดอกไม้ 4 ดอกแปลว่าอะไร เราก็ต้องเก็บในต้องบอกว่าบริเวณที่ผึ้งไปเก็บน้ำหวานค่ะ มีดอกไม้อยู่ 4 ดอก ไม่ต้องเดินไปไหนเลย มันอยู่ต้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็แค่เก็บ 4 ดอกนะคะ บล็อกไม่เกิน 5 บล็อกนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือผึ้งต้องไปเก็บน้ำหวานเดิน 1 เดิน 2 นะคะ เก็บน้ำผึ้งนะคะ ผึ้งน้ำหวานมีอยู่ 4 ดอก ถูกไหมคะ แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้เก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวาน 4 ครั้ง แต่เราจะเห็นว่าที่ชุดคำสั่งของเราค่ะ มันไม่มีเก็บน้ำหวานเลย มีแต่ผลิตน้ำผึ้ง ซึ่งไม่ใช่นะคะ ถ้าเป็นดอกไม้ต้องเก็บน้ำหวาน ดังนั้นเราจึงต้องเอาปากเข้ามาช่วย มีดอกไม้ 4 ดอกก็เก็บแค่ 4 ครั้งนะคะ ต้องเก็บให้ครบถึงจะผ่านด่านได้นะคะ ทีนี้ก็จะกลายเป็นการเก็บน้ำผึ้งละนะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เดินหน้าไปทับดอกไม้ ถูกไหม ทับดอกไม้ก็คือการเก็บน้ำหวานมี 4 ดอกนะคะ ก็เก็บน้ำหวาน 4 ครั้ง จากนั้นก็เดินหน้าอีกใช่ไหมคะ เพื่อไปทับน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เก็บผลิตน้ำผึ้งนะคะ 4 ครั้ง อย่าลืมว่าต้องไปทับนะคะ ไม่ใช่หยุดอยู่ตรงหน้านะ ทีนี้เราลองใช้หลักการที่เราดูเมื่อกี้สิคะ มี 7ใช้ไม่เกิน 7 บล็อกนะคะ อย่างแรกเลยคือผึ้งต้องหันกลับมาด้านเดิมก่อน ดังนั้นนะคะ เราก็เอาหันซ้ายมาใส่ผึ้งจะได้หันหน้ามาด้านตรงนะคะ จากนั้นทำยังไง ถ้าใครไม่แน่ใจว่าต้องใส่อะไรในปากนะคะ ครูโมแนะนำให้ทำวิธีตามปกติก่อน ใส่มายาวๆ จากนั้นค่อยดูจุดว่าตรงไหนที่ซ้ำกัน ค่อยนำมาใส่ปากนะคะ อ่ะ ทีนี้ลองดู พอผึ้งหันหน้ามาแล้วนะคะ หันซ้ายคือหันกลับมานะคะ เราก็จะเดินหน้าแล้วก็เก็บน้ำหวาน เดินหน้า เก็บน้ำหวาน จากนั้นก็หันซ้ายนะคะ แล้วก็เดินหน้า เก็บน้ำหวาน เดินหน้า เก็บน้ำหวาน ลองดู หันซ้ายเดินหน้าเก็บน้ำหวาน เดินหน้าเก็บน้ำหวานเสร็จแล้วก็ยังไงต่อ หันซ้าย เดินหน้า เก็บน้ำหวาน เดินหน้า เก็บน้ำหวาน เด็กๆพอจะเห็นไหมคะ เราจะเห็นว่ามันมีชุดที่ซ้ำกันใช่ไหมคะ 3 ชุด นั่นคือหันซ้าย เดินหน้าเก็บน้ำหวาน หันซ้ายเดินหน้าเก็บน้ำหวาน ในเมื่อเราเห็นว่ามันซ้ำกันแล้วนะคะ เราก็เลือกมาแค่ชุดเดียว เอามาใส่ในปากสีชมพูนะคะ ซ้ำกัน 3 ชุดแสดงว่าปากก็จะเป็น 3 นะคะ ที่เหลือจับทิ้งไป ทีนี้ที่ครูโมบอกว่าอันนี้คือโปรแกรมเมอร์ที่ดีนะคะ เราเคลียร์ภารกิจสำเร็จตามที่กำหนดเลยนะคะ แต่ครูโมจะบอกว่าจริงๆแล้วมันสั้นได้กว่านี้อีกนะ เราจะเห็นว่าอันนี้ขั้น advance นะคะ ไม่ทำตามไม่เป็นไรนะ อย่างนี้เราจะเห็นว่าคำว่าไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานกับไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานมันซ้ำกันถูกไหมคะ เราสามารถเอาปากมาใส่ปากได้นะคะ โดยอันนี้หันซ้ายมีอันเดียวใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอานี้มาต่อ ใส่มาชุดหนึ่ง ทำซ้ำ2ครั้ง อันนี้ก็ประหยัดบล็อกขึ้นไปได้อีก ผลเท่ากัน นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ให้เล่นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะไกด์ให้นี่ข้อ 9 นะคะ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ไปข้างหน้าเก็บดอกไม้2อันนะคะ ไปข้างหน้าเก็บน้ำผึ้ง ลองดูซิว่าส่วนไหนที่จะซ้ำกัน เราก็เอามาใส่ในปากนะคะ พอถึงด่านสุดท้ายแล้ว พอถึงด่านสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นด่านจบนะคะ เขาก็จะมีคำถามนะคะว่า นักเรียนอย่าเพิ่งช็อกนะ อย่าเพิ่งช็อก อย่าเพิ่งช็อกกับภาษาอังกฤษนะคะ ดูที่สีเป็นหลัก ปากสีชมพูคือทำซ้ำถูกไหม อย่างอันแรกเนี่ย ปากสีชมพูคือทำซ้ำ3ครั้งนะคะ move forward ก็คือไปข้างหน้า nectar ก็คือน้ำหวานนะคะ get nectar ก็คือเก็บน้ำหวานนั่นเองนะคะ เราดูว่าคำสั่งไหนนะคะ ที่มันจะช่วยให้ผึ้งทำภารกิจสำเร็จ เราก็กดคำสั่งนั้นแล้วก็ตอบเท่านั้นเองนะคะ